มีกล่าวว่าทบทวนเกี่ยวกับ indication contraindication และสิ่งที่ควรระวังในการทำหัตถการนะครับ แล้วก็อยากจะให้ เตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับหมอนะ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนช่วยเล่ารายละเอียดของเคสนะครับ ให้อาจารย์ทราบโดยสังเขปนิดนึงนะฮะ เป็นเคสอะไรนะครับหมอครับ
ค่ะก็อันนี้เป็นเคส ผู้หญิง 23 ปีค่ะอาจารย์มาด้วย ชักเกร็งกระตุก30 นาทีก่อนมาโรงพยาบาลค่ะอาจารย์ก็ พอซักย้อนประวัติไปก็คือมีอาการไข้ ไอเสมหะนำมาก่อนค่ะแล้วก็เหมือน
อืม
มีอาการชักเกร็งกระตุกก็เลยต้อง LP เพื่อที่จะ rule out เรื่องของ CNS infection
คือเบื้องต้นคุณหมอเห็นว่ามาด้วยประวัติไข้ใช่ไหมครับหมอพี่อยากทบทวนเนาะแล้วก็เหมือนมีประวัติ alteration of consciousness แล้วก็มี seizure ด้วยเนาะเบื้องต้น แยกโรคอันดับแรกคงต้องคิดถึงว่าเป็นกลุ่ม diffuse brain lesion ที่เกิดขึ้นในหัว common ที่สุดก็คือเป็น acute meningoencephalitis นะ จริงๆก็อาจจะต้องไปแยกนะว่าเป็น host ที่ immune ปกติหรือ immune ไม่ปกติด้วยอีกทีหนึงนะครับเนาะอ่ะดังนั้น สำหรับ indication ของผู้ป่วยรายนี้คุณหมอก็จะเป็น
แทน ทำ LP เพื่อที่จะ diagnose
วินิจฉัยเนาะอ่ะแล้วก็พี่จะเสริมนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่า open pressure ของผู้ป่วยมันสูงมากเนาะสูงเกิน 20 จะเยอะเลยอย่างเงี้ยนะครับ คุณหมออาจจะเป็น therapeutic ให้เขาด้วยก็คือการ release pressure ของตัว CSF นะครับนะ ไปงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต observe นะเดี๋ยวพี่จะคอยช่วยหมออยู่ห่างๆนะครับ ญาติไม่อยู่ไหมฮะ
ญาติออก ลงไปข้างล่างแล้วค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรนะครับคุณหมอคุณหมอจะคอยดูแล ผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็คุณหมอท่านนี้มีประสบการณ์ในการทำหัตถการมาต่อเนื่องนะครับ หลายเคสแล้วนะครับ อันนี้คุณหมอจะคอยประกบและคอยดูแล ระหว่างทำหัตถการอย่างเต็มที่ครับไม่ต้องกังวลนะครับ
ได้ทำการ mark จุดไว้เรียบร้อยแล้ว
จัดผ้าเนาะคุณหมอเนาะ
ค่ะซักผ้าเรียบร้อยแล้วก็ มาเห็นแล้วก็เดี๋ยวจะทำการเทผ้าแล้วก็ฉีด
ขออนุญาตดูชาร์ตคนไข้นิดหนึ่งโอกาสดูไปพร้อมกัน ถ่ายให้เห็นช่องกว้างๆนะเดี๋ยวเข้าไปตัดต่อ อืม ที่จะยายังต้องปรุง อันนี้คุณหมอทำขั้นตอนเป็นปูผ้าเนาะคุณหมอเนาะ คุณหมออาจจะบรรยายพร้อมกันด้วยก็ได้นะครับจะได้เป็นการ ทบทวนตัวเองนะครับใช่ไหมนะ
อ๋อ ก็ปูผ้าเสร็จแล้วก็เช็คตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ทำ wound care ของผู้ป่วย
ออกไปเขียนใบ consult gyne นี่ ใบ consult gyne ครับ มี 40 แล้วก็ gyne ปี1
พอ mark ตำแหน่งเสร็จแล้วก็เตรียมฉีดยาชา
มาเดี๋ยวพี่ช่วยนะครับ คุณหมออยากจะให้พี่หันอะไรให้หมอแจ้งได้เลยนะครับ ถูกไหม ถูกนะ เอาตรงนี้ด้านเนี้ย ด้านสลากเนี่ย พอละพอละ ไม่ต้องถือเลยหมอไม่เป็นไร
อือฮึ
ไม่ต้องกังวล
ได้เปลี่ยน
อันนี้ถ่ายไว้บางทีไม่ได้เอาไปใช้หรอกหมอแต่บางอย่างหมออาจจะมีประโยชน์
เปลี่ยนใจไปเลย
ไม่เป็นไร อืม บางทีก็มีความเป็น academic บ้างเล็กน้อยก็น่าจะดีคุณหมอ แล้วเดี๋ยว feedback เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเย็นๆนะ
อ่า
อืม โอเค
คนไข้ฉีดยาชาเจ็บนิดนึงนะคะ
ขั้นตอนนี้กำลังฉีดยาชานะครับเนาะ คือแล้วต่อไปก็เนี่ยก็ทำ บรรยายแทน
นิดนึงนะ
อันนี้อาจารย์เอาไปทำเป็นวิดีโอสอน
เดี๋ยวฉีดยาชาให้
การสอน
พี่คิดได้2 วัน แต่เดี๋ยวแต่วิธีการพัฒนาพี่จะเอาให้มันดีกว่านี้
อ๋อ
อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจาก
ฉีดยาชาไม่มีอะไรจ้ะ
เป็นไงไหมครับเป็นไงเจ็บเหรอครับหรือว่าไงนะ อ่าอ่า อ่า ให้หมอตรวจให้หนึ่งนะครับ อ่า เป็นความพร้อม ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการฉีดยาชาเนาะ นะครับเดี๋ยวนภัสไปทำงานแล้วผมไป
อะไร sorry
อีกนิดนึงนะเดี๋ยวจะชาแล้วก็ไม่เจ็บแล้วนะ แล้วก็ฉีดยาชาแล้วเดี๋ยวจะทำการ
ฉีดยาชาแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์
ผมเตรียมอุปกรณ์นะคุณหมอนะ ไม่ดี นภัส ว่างไหม ว่างปะ กลับมาคืน เธอว่างไหมเธอส่งอะไรอ่ะ
นะ
consult ใครเหรอ
อันนี้ consult gyne ของ dermoid cyst แล้วก็มี
โอเคได้
consult ศัลย์ที่เป็นเคส ceru เตียง40
สรุปว่า
คิดว่าน่าจะเป็น Early NF แล้ว
เอาเหรอ
มัน treat infection ไม่ดีขึ้นเลยอาจารย์แล้วขามันก็ดูบวมขึ้น
CT ไม่ได้อ่านว่าเป็น pyomyositis อัลตราซาวไม่ได้เป็น
ไอ
pyo ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
แต่คำดูแข็งๆนะเห็นไหมข้างล่าง
จริงๆอ่ะให้สันเข้ามาดูห้องหมอ
คนไข้ชาหรือยังคะ
ระวัง อ่ะ เทสชาเนาะ
รู้สึกชาไหม
เดี๋ยวจะมีไอตัว test เนี่ย
ต้องมี
ตัว test มันจะอยู่ไหนนะ
ตัว ปกติต้องเป็น อันเล็กอาจารย์ปกติผมใช้ไอเนี่ย
อืม
test ตัวกระดาษ
คุณหมอครับคุณหมอนี่ มีตัว test นะอยู่ในเซตนี้คุณหมอ
เอากระดาษ
อะไรนะ
มาจิ้มก็ได้
อันนี้เห็นกระดาษไหมกระดาษที่มันมี
กระดาษ
อ๋อ
มุมแหลมๆเนี่ยลูกเออใช้ได้เลย เดี๋ยว
เจ็บเลยเหรอ
ฉันต้องเลี้ยงข้างเธอตรงนี้
อืม
รู้สึกชาชาไหมหรือว่า
กันตยาเลยอาจารย์กันตยาอยู่อาจารย์นานมาก
เจ็บเลยไหมแหลมแหลมไหม
กันตยาใช่ไหม
แหลมเลยเหรอ
ใช่
คุณหมอเขา
ดูขยันนะ
น่าสงสาร น่าสงสารมาก
น่าสงสารเลยเหรออาจารย์
หลายอย่างน่าสงสาร ไม่น่าเลย
หมายถึงว่าไงอาจารย์
แต่ก็ดีที่คุณหมอเห็นแต่คุณหมอเขาเห็นคุณหมอเขาจะได้เรียนรู้นั่นแหละ
เขาโดนมาเยอะ
เดี๋ยวฉีดยาชาให้เพิ่มนะ
ไม่ก็ไม่เชิงว่าไปเยอะหรอกก็ดัน ไปเจอไอ้สิ่งที่มัน <laughs> ก็ย้ายขานู่นนี่อะไรเงี้ยเยอะพอสมควร
อืม
ฉีดยาให้เพิ่มนะคะ
เจ็บเหรอครับ อ่ะหมอถ้าอย่างนั้นนะพี่ช่วย ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็น procedural CPU
อ่า
teaching นะคุณหมอนะ ไม่เป็นไรครับนะ เมื่อกี้ที่เห็นคุณหมอฉีดยาชาไปเท่าไหร่นะครับเยอะไหม
ประมาณ5 ซีซี
เท่าที่พี่เข้าใจเท่าที่เห็นพี่คิดว่าน่าจะเยอะเพียงพอนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ
โทษนะคนไข้
คุณผู้ป่วยครับเราอาจจะเสียเวลาตรงนี้ประมาณ15 นาทีนะครับเพื่อ เจาะหลังระบายน้ำนะครับนะ ใจเย็นนะไม่ต้องห่วงนะคุณหมออยู่ตรงนี้แล้วนะ
อืม
ขออนุญาตนะครับตรงไหนนะตัวเคส
อาจารย์จะเอายาชาเพิ่มไหมครับ
เดี๋ยวนะ
เอาให้หมดบ้องนะ
ยาชาไม่ใช่เป็นบ้องนะคุณหมอใช่ไหม
เหลืออยู่ครึ่งบ้องนะ
คุณนะเป็นไงบ้างอ๋อยังเจ็บอยู่มา ได้คุณหมอพี่ขออันนี้ครับเป็น needle เบอร์23ขอนี้เลือกไอ้เข็มเบอร์23อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะหนาๆเนาะ คุณครับหมอมีเรื่องให้คุณรบกวนช่วยหน่อยครับพี่ขอปิดก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งอเยอะกว่านี้นิดหนึ่งครับเยอะๆเลย อย่างนี้เลยนะอ่ะนะรู้จักกุ้งไหมเคยกินกุ้งไหม นะแล้วก็หลังต้องตรงนะคุณนะ จะเจ็บนะนิดหนึ่งนะครับ เจ็บนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะชาครับใจเย็นนะครับใจเย็นครับ คุณพี่ผมรบกวนมอร์ฟีนให้ผม2 มิลลิกรัมได้ไหมเอ่ย เจ็บตลอดเลยเนาะมา ขอมอร์ฟีนให้สัก2 มิลลิกรัมได้ไหมครับ อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างลูก ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่หมอเจาะเนาะเมื่อกี้เนาะอันนี้ละลูก อันนี้ไม่ร้องเนาะ ขออนุญาตนะ
เอาเท่าไหร่คะ
2 มิลลิกรัม
มอร์ฟีน2 มิลลิกรัม น้อยกว่า อ่า เล่นอยู่นะ อ่ะต่อลูก ใช่ อ่ะเทคนิคอันนี้ออกใช่แล้ว มันหลายเรื่องอยู่นะเธอหลายเรื่องอยู่นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามา discuss กันวันนี้ได้อะไรเยอะนะหมอพี่จะบอกเลย feedback ถ้าเราทำ feedback นี่หมอจะได้อะไรเยอะมาก นะ แต่เอาเวลาเธอว่างเหมือนกันด้วย แต่หลักการของ feedback ที่ดีคือต้องแบบ error เร็วที่สุดหมอนะ ก็เลยขอเป็นบ่ายนี้เลย ก่อนส่งเวรก็ได้หรือว่าหลังส่งเวรก็ได้
เดี๋ยวไป ต่อ
หมอสอบเสร็จห้องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหมอก็มา feedback กับพี่อ๋อ ดีได้สามหัตถการเลย
13ผมสั่ง Acute แล้ว
นะถึงนะลูก
หืม
13ผมไม่สั่ง Acute ไหม 13
ถึงนี้ละ
อืมไม่ได้สั่ง
หมอลองไหมล่ะอ่ะ
ไม่สั่ง
ยังไม่เห็นออเดอร์เพราะคนไข้เพิ่งไป
ลอง
CT มา
หมอระวังนะหมอ
อ๋อ
อันนี้
มีรองนี้ไว้นี่หมอ
อันนี้
มีน้ำไหลมาไหม
จะขอใบ
มีไหม ไม่นะแสดงว่าทั้งหมดนี้เป็นระบบปิดแล้วนะครับอ่ะ
ไซโต
เห็นบอกว่าไม่เอา cyto ให้เอา
เงยขึ้นไหมลูก
cytospin แทนถ้า
นะ
cyto ไม่พอ
แล้วมันพอไหม
ลงแล้วโอเค
อาจารย์บอกว่าถ้า cytology บวก
มา
cytospin มันไม่พอให้เลือกตัวล่างก็คือให้ส่ง cytospin แทน
แล้วเราพอไหน
มันไม่พอเขาก็เลยจะ
ใคร
ไม่
specimen อะไรครับ
ทำ CSF ค่ะ
มันมีอะไรบ้างให้เลือกนะครับ
ให้เขาจะส่ง cytology กับ cytospin อาจารย์
อืม
คนบอกว่าถ้าไม่พอให้เอาตัวล่าง
ครับ
ก็เลยจะขอใบหมอ
อ๋อได้
อันนี้ค่ะ
มันพอไหมครับ
ก็เขียนไป เขาต้องการกี่ซีซีครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางมันเราฝากเขาไว้อะหนึ่งหลอดแต่เราไม่เขาไม่รู้ว่า
อ๋อคนไหนอ่ะ
เนี่ยเตียง37เราไปฝากเขาไว้แล้วตั้งแต่รอบก่อน
หนึ่งหลอดใหญ่
ไม่นิดเดียวไม่ได้ใหญ่หลอด
10 หยด
ๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะเอาหนึ่งหลอดใหญ่ๆให้เท่าไหร่ลูก
ใหญ่ๆค่ะ
Open Pressure 22มา
วางไว้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอไอ้นี่นะไอ้กระป๋องเก็บ UA อ่ะไอ้ Urine culture ให้ผมสักอันหนึ่ง อ่ะหมอให้พวกเราจะ release กันนะอ่ะทำยังไงเนาะ หมอค่อยๆกดหมอช้าๆถ้าเกิดเป็นวิชามารพี่ก็จะจิ้มตรงนี้เนาะแต่พอดีนี้เรา auto นะ
ใครอะ เบอร์ไหนวะ เออส่งไปเลย
ต้องอย่างนี้นะ หรือหมอจะใช้เป็นเข้าทางนี้ก็ได้นะ ก็คือใช้เหมือนปิดนะฮะ เหมือนปิดอย่างนี้เลยนะ
อาจารย์อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้นะ
เทลง
ครับ
แต่เรามาเก็บอะไร
Open Pressure 22อ่ะ
ได้ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เหยียดขาไป
มันไม่ได้เหยียดขาใช่ไหมครับ
จริงๆต้องให้เขาเหยียดขานะ อ่ะอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะ
ดีมากเลย หลัง
เก้าอี้มาก็ได้
คะ
เก้าอี้จิ๋ว
ผู้การสนใจเป็นนางแบบไหม อันไหนที่มันดูไม่ดีอ่ะพี่ก็ตัดออก อ่ะนะฮะอันนี้โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าอี้พี่เก้าอี้
อันนี้เป็นเซลล์ที่เคยใช้เป็น specimen ที่ใช้ ไม่มากฮะไอ specimen ที่จะต้องใช้มากก็คือไอเนี่ยฮะไอ
ไซโต
cyto swab
อืม
cyto อะไรต่างๆนานาซึ่งไม่ได้ส่งหรือเปล่า
คนนี้ส่งไซโตไปนะ ไม่ได้
กับไอ้นี่paraneoplastic กันของเขาอ่ะเขาส่งไหมหมอ CHS ปกติเราแดกจากซีรั่มไงแต่ไม่รู้ว่าเขาส่งหรือเปล่า
อ๋อ ถามเขาหน่อย
อืม อืมอืม อันนี้เห็นหลักอะไรหลายอย่างซึ่งพัฒนาได้ จะบอก จริงๆอ่ะอาจจะไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้นะเธอเพราะว่านี่มันประมาณ2 ซีซีอยู่แล้วอะ เต็มเต็มในตัว
เต็มอันนี้มันก็ 50หยดอาจารย์
เออก็คือได้พอดี
เอ้ยจันเลอร์ ฝากเต13เขียนออฟคิวให้หน่อย
อ๋อได้ เซดิเซอร์ของโปรตีนชูการไม่มีติดโต้ทีเจอี
อืม
เอ็นอีไม่เยอะหรอก
พี่หมอพี่ขอโทษที่ทำหก
แล้วก็ PCR เฮอร์ปี
ไม่เยอะ
ยัง ยังน่าจะมีเส้นอีกเยอะอยู่ อืม อ๋อ
หาหมอไหนที่รักษาโชติกาที่เสียชีวิตไปแล้วนะ โชติกา
เขียนแล้วเหรอ
ไรดำนะ
วางไว้เลยครับเดี๋ยวทำให้ครับ
ที่ว่าบวมไปทั้งตัวนะ
มาสุดปากเลย
วางไว้เลยครับเดี๋ยวทำให้ครับ
อันนี้แหละที่เคยอยู่ห้อง402นี่แหละที่บวมไปทั้งตัวนะโชติกานะนี่ลูก เข้าฝันผมว่า
เอ๊ะหมอจำไม่ได้นะว่าที่นี่มีคนไข้ชื่อโชติกา
โดนหมอ เสียที่นี่เลย ที่ว่าหมอหนุ่มๆรักษานะหนุ่มๆคนดำๆดำๆหน่อยกับคนผอมๆหน่อยนะ
ที่นี่ไม่มีหมอดำกับหมอผอมครับมีแต่หมอหล่อๆผิวขาวตัวใหญ่ๆอืม
ฮะ
มั่นใจ
ฝันว่า หมอจะทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทางที่ดีหมอแนะนำว่าเอาชื่อสกุลของคนไข้มาเพื่อมาค้นหาว่าเขาอยู่ที่ตึกไหนดีกว่านะครับนะ
เดี๋ยวคุณว่าเขาด้วย
นี่ใบตายนี้
อ่ะยื่นเลยครับและค้นหาครับ
ไม่ใบตายนี้
ยื่นเลยครับและค้นหาครับคำสั่งครับ
บัตรประชาชนมันอยู่ข้างหลังนี่
จริงๆไม่ผิดแต่ว่าก็
ได้แล้วเนี่ยผมมันติดใจอยู่ว่าหมอมันทำอะไรแฟนผมมันเสียชีวิตเนี่ยนะ
หมอไม่ได้ทำครับ
ติดใจตรงนี้
เพราะว่าหมอไม่ได้ดูคนไข้คนนี้ครับ
ไปใส่ยาจนบวมไปทั้งตัวบวมจนเสียชีวิตน่ะ จนมีน้ำเหลืองออกจนหลังคานั่นน่ะใส่ยาเกินอะไรเกินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คนมันไม่สมควรตายมันก็น่าตายอย่างเงี้ย
คุณลุงครับ
ที่ได้คุยให้เลย
คุณลุงครับ คุณลุงครับหมอปุณพัฒน์ครับเป็นหมอที่ใหญ่ที่สุดในตึกนี้ครับ
ไม่ใช่หมอนี่หรอก
ไม่ใช่หมอนี้ดังนั้นก่อนที่คุณลุงจะมาโวยวายอะไรสักอย่างหนึ่งอะโวยวายนั่งใจเย็นๆนะ
ไม่ใช่
ดังนั้นก็ต้องให้เกียรติ
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะอย่ามา
กันเลอร์กันเลอร์
หมอ
พอไหม
ลูกเราก็อยู่
ไซโตพอไหม
ฮะ
ไซโตพอไหม
อะไรนะ
ไซโตแค่นี้พอไหม
ไม่รู้
เออ แค่นี้พอไหม
เอาไปเลยลูกยาวๆมาเอามา
ใส่เลย
บวมไปทั้งตัวเลยหมอจนมีน้ำเหลืองออกที่นั่นแต่ก่อนนั่งอยู่5 วันไม่มีอะไรดีขึ้นนะขึ้นมาเลยว่าหลังจาก5
ไปจัดการอะไรพี่
วันปุ๊บ
อันนี้ที่หนึ่งก็ไม่ใช่สูงไงเราต้องลุกไงที่นั่นหมายถึง
ใส่อะไรเหมือนจะคล้ายแพ้ยาแพ้อะไรหายใจหายใจอะไรเงี้ย
คุณครับเนื่องจากว่าความดันในกะโหลกศีรษะของคุณมันสูงนะ เราเลยจะเอาน้ำไขสันหลังออกให้คุณเยอะๆนะอาจจะเจ็บนิดหนึ่งแต่ว่าหมอให้ยาแก้ปวดไปแล้วนะ นะที่ร้องไห้นี่เพราะอะไรจ๊ะ
เห็นก็เห็นอยู่แต่ว่าติดใจอยู่นะคนมันไม่น่าตายนะ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเล่าให้หมอฟังสิ เจ็บเหรอแล้วมียาชากับยาแก้ปวดให้แล้วนะมันเจ็บตรงไหนอะครับ
ภูมิแพ้ตัวเองก็จริงอยู่ครับแต่ว่า
มันเจ็บตรงไหนเนาะเดี๋ยวหมอจะได้ช่วยไง
เหมือนมันใส่ยาเกินเหมือนน้ำเหลืองออกไอ้หลังตีนจนบวมแล้วก็มีน้ำ
ใช่ไหม
เหมือนใส่ยาเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากัน
อ่าตั้งสตินะใกล้หมดแล้วนะหมอเขียนให้เขียนสาย เพราะว่ารู้อาจจะรู้ป่ะ CSF Paraneoplastic เนี่ยเคยส่งไปแบบนั้นแหละ ห้องหลังนอกซีโร่ซึ่งเขาไม่เคยมาดูแลเรื่องของการเจาะ LP เขาบอกว่าต้องการอย่างน้อย2 cc
ผมเคยเรียกเข้าไปดูข้างในอยู่ว่าหมอทำอะไร
พี่เลยบอกเดี๋ยวพี่จะให้ไปเลย4 cc
บอกเป็นคน
ไปแช่อยู่ที่นั่นเลย
เข้าอยู่บ้านมันเห็นผมหมอว่างี้เราก็ว่าอยู่ เขาก็บอกเราว่าใจเย็นใจเย็น
พี่ดื้อ
ว่าอยู่บ้านไม่เห็นผมหมอว่า
แล้วหมอ พี่ดื้อพี่ดื้อพี่ดื้อ ถ้าเกิดเขาสงสัยเนี่ยว่าไม่ใช่พาราโนพลาสติกใช่ไหม ไปเชียร์เกี่ยวข้องไหม เนาะเรามาให้คำตอบได้หรอกว่าเราก็นั่งอยู่เนี่ย
ผมมาปรึกษาอยู่นั่นแหละผมมาปรึกษา
มันเสียงเนี่ยพูดแบบเต็มที่เลย
มาเข้าฝัน
มองเหมือนจะลุยหมอเต็มที่เลย
ผมก็รู้เข้าฝันผมนะอะไรประมาณนี้ บวมไปทั้งตัวจนมีน้ำเหลืองออกหลังขา
อ่ะพอละ
คนมันไม่น่าตาย
คุณหมออ่ะคราวนี้
คนไข้เป็น severe albuminuria
ลูกก็ยังเล็กอยู่
คือ
5 วันก็เห็นมีอะไรขึ้นมาพอหลังจาก5 วันปุ๊บหายใจไม่ได้คล้ายๆว่าแพ้ยา
ก็เดี๋ยวค่อยเอาชามารีวิวก็ได้คุณหมอไม่ยากหรอก
ขอฟอร์มประหลอดด้วยครับ โอเคนี่
รักษาไปรักษามาหาว่าเรื่องไม่ดีบ้าง
คุณลุงคุณลุงนั่งพักก่อนเนาะนั่งพักก่อนเนาะลุง ไม่ใช่อะไรหรอกพาลูกมาด้วยเธอนึกออกไหมแล้วมาโวยวายนะลูกก็จะภาพจำเออ
ชีวิตลูกเป็นได้
อ๋ออาจารย์ลองไป
เท่าไหร่ลูก
บุรี
เท่าไหร่ครับ เป็นตัวบอกว่าฉันต้องระวังนะเนี่ย
รักษาไม่ได้ก็กลับบ้าน
เกิดคนไข้ตายในมือฉัน 3 เดือนเขาเดินเขา
รักษาที่ตาย
มาด่าฉัน
เดี๋ยว
เออ เท่าไหร่ลูก ฮะ
ให้หมอช่วยเหลือด้วยดูแลลูกด้วย
ออกมายังไง เขานี่ไงลูก11ใช่ไหม
วันนี้
12 11 เนาะ
เยียวยาให้ลูกไปบ้างอะไรประมาณนี้
นี่เท่าไหร่
หมอพยาบาล
อ๋อ 21เนาะโอเคอ่ะ
เยียวยาที่รักษาเลยหมอผิดอะไร ไม่เข้าใจผิดหรอก ผมไม่รู้หรอก ผมไม่รู้หรอกผมว่า
โอ้จะเสร็จแล้วนะ
มันเปลี่ยนที่เรียกว่าหมอเราทำอะไรเป็น
นี่นะ
จะไปทำไมผมอยากถามว่าหมอยังไม่เห็นตัวหมอนะ
ที่ตรงนั้น
หมอ
ที่ตรงนั้นจะเป็นคนที่เขาแบบช่วย
อ่า
ผมอยากเจอหมอสองคนนั้นนะ พี่ลองเช็คดูที่หมอคนไหนที่
19ค่ะอาจารย์
ผมอยากคุยกับเขาสักหน่อยอะไรประมาณนี้
เอาออกเลยนะคะ
ใครต้องชนะแน่นอน ต้องมีชนะแน่เลยเธอ น่ากลัว นะ ไปคุณหมอไอ้ที่เหลือพี่ขอนิดหนึ่ง ไอ้ที่มันไอ้เนี้ยที่มัน อ่ะหมอพี่ขอไอ้ในไอ้นี่เปิดออกให้ดูนี่เลย
อ๋อ
อ่ามา ได้เลยเอาไอ้เนี่ยนะ อืมโอเค อืมยังไงเหรอครับเนี่ย น่าจะหมดแล้วลูกเนาะ <laughs> อ่ะโอเคไป อ่ะ พอได้ step นะคุณหมอเนาะอ่ะครับ ไปขั้นตอนต่อไปก็คืออ่ะ ไปอ่ะกอดอ่ะกอด อ่ะขอ transport อะไรก็ได้นะครับ
เอาออกแล้วนะคะ เอาออกแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้าคุณนอนพักเลยนะลูกนะ
รอติ๊กสมองแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเราก่อนคุณหมอไปเคสครับ
ที่ว่าอย่างผมอยากคุยกับหมอที่รักษานะไปไหนแล้ว
มีอะไรเดี๋ยวจะมาถาม เดี๋ยวอันนี้ให้
อืมพอ เขาก็ทำต่อ
พี่มีชนะพี่ว่ามีชนะเธอ ไปกระซิบข้างหูพี่เดือนพี่หน่อยมาจัดการ
หรือว่าเอาไปจมูกไหมจ๊ะ
เออได้หมด ไปละ
แต่หมอนั่นนะพอรู้จัก
คุณเอ้ยหนึ่งนะ